เรารวมใจไล่คนโกง เข้าป่าไม้ จะตายไม่ว่า ลูกหลานโดนตราหน้า เพราะปู่ย่า
องค์การสืบสวนการทุจริต โดยมี ดร.สุขอนันต์ วังสุนทร หรือ ดร.บ้านนอก เป็นประธานกรรมการบริหาร เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2564 ดร. บ้านนอกได้มอบหมายให้ประธาน FIO ภาค 7 ท่านบำรุง อภิเดช รับเรื่องร้องทุกข์จากประชาชนที่ได้ร้องทุกข์มายัง FIO ว่ามีการตัดไม้สักในที่สาธารณะ ซึ่งคนตัดไม้นั้นซักทอดไปว่าผู้ใหญ่บ้านสั่งให้มาตัด แล้วนำไม้ไปไว้ที่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนในหมู่บ้านได้ถ่ายรูปรถที่ตัดและคนที่ตัด พร้อมทั้งร้องมายัง FIO ทาง FIO จึงได้ดำเนินการพาประชาชนที่ร้องเรียนไปแจ้งยังป่าไม้ในจังหวัดสุพรรณบุรี หลังจากนั้นป่าไม้ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบมีการตัดไม้จริง FIO ไม่ยอมลูบหน้าปะจมูก บอกให้ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะการเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นผู้นำต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชน ไม่ใช่ใช้อำนาจในทางที่ผิด องค์การสืบสวนการทุจริตที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก ขอบคุณครับ
ต้องช่วยคิด คนดีจริงต้องช่วยกัน เงินแผ่นดินที่ท่านโกง เปลี่ยนความคิด ตั้งจิตตั้งใจไหวมั่น ลดเลิกละคอร์รัปชัน ท่านจะสุขสันต์เบิกบานทั้งเกียรติศักดิ์ศรี